สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนนะครับวิธีการประดิษฐ์เข็มกลัดผีเสื้อจาก ผ้าไหมนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะมารู้จักนะครับทำความรู้จักกันกับวัสดุอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการประดิษฐ์เข็มกลัดผีเสื้อจากผ้าไหมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ อันดับที่1นะครับก็คือ ผ้าไหมนะครับเศษผ้าไหมนะครับ หรือผ้า ชนิดอื่นก็ได้นะครับที่เรามีนะครับ2นะครับ เป็นเข็มกลัดนะครับ เข็มกลัดที่เราใช้ก็จะเป็นเข็มกลัดที่มีลักษณะท้องแบนนะครับ จะได้ติดกับชิ้นงานได้สะดวกนะครับ3นะครับ ท่อนะครับ ท่อ หรือ วัสดุอื่นก็ได้นะครับ ที่มีลักษณะ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ โดยประมาณ4เซนติเมตรนะครับ และก็ ขนาด3เซนติเมตรนะครับ ต่อไป4นะครับ ก็จะเป็นลวดนะครับ ลวดที่คุณครูใช้ก็จะเป็นลวด พันด้วยดิ้นนะครับ พันด้วยดิ้นสีต่างๆนะครับ ก็จะมีสีแดง สีเงิน สีทอง สีเขียวแล้วแต่มีหมดเลยนะครับลวดตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีของเรามีอยู่ที่ร้านพลอยนะครับ ลวดตัวนี้นะครับ อันดับที่4นะครับก็คือลวดสีทองตัวนี้นะครับ ลวดสีทองตัวนี้นะครับ มีไว้ทำอะไร ลวดสีทองตัวนี้เรามีไว้ทำ หนวดของผีเสื้อนะครับ แล้วก็การประดิษฐ์ลำตัวของผีเสื้อนะครับ ก็คือใช้ลวดสีทองตัวนี้นะครับ หาซื้อได้ที่ไหน ตัวนี้หาซื้อได้ที่ร้านพลอยเช่นกันครับ ถัดไปนะครับก็คือ ปืนกาวนะครับ ปืนกาว แล้วก็แท่งกาวนะครับ แล้วก็ต่อไปคืออะไร ต่อไปคือคีมนะครับ คีมที่ใช้นะครับก็จะมีอยู่2แบบนะครับ ก็คือคีมตัดนะครับ แล้วก็คีม หนีบนะครับ คีมหนีบตัวนี้เรียกว่าคีมปากจิ้งจกนะครับ ลักษณะปากมันปากจิ้งจก เรามีไว้ตัวนี้เรามีไว้สำหรับ พันลวดนะครับ บิดลวดเป็นเกลียวนะครับ คือตัวนี้ไว้บีบลวดนะครับ แล้วก็อันถัดไปก็คือกรรไกรนะครับ กรรไกรมีไว้สำหรับตัดผ้านะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กาวลาเทกนะครับ กาวลาเทกตัวนี้มีไว้ทำอะไร มีไว้สำหรับติดนะครับ โครงสร้างนะครับ โครงสร้างให้ติดกับผ้านะครับ ก็ต่อไปนะครับก็คือ ลูกปัดนะครับ ลูกปัดก็จะมีอยู่หลายขนาดนะครับ จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ แล้วก็มีลักษณะรูปทรงรีนะครับ หรือรูปทรงหยดน้ำนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูวิธีการทำเลยนะครับ ว่าจะมีวิธีการและขั้นตอนยังไงนะครับมาเริ่มเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็คือเราจะ นำนะครับลวดนะครับนำลวด มาขดนะครับ มาขด กับท่อนะครับ มาขดกับท่อที่เราใช้นี่นะครับ จะเป็นท่อ ขนาดนะครับ4เซนนะครับ ขนาด4เซนนะครับ ท่อขนาด4เซนนะครับ ก็คือใช้ลวดนะครับ พันเลยนะครับ พันเข้าไปนะครับ พันเข้าไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บ แล้วพอมาถึงอย่างนี้นะครับ ให้เราใช้ มือนะครับ บิดนะครับ บิด1รอบนะครับ บิดเข้าไป1รอบนะครับ บิด1รอบแล้วเราก็ พันไปอีกรอบหนึ่งนะครับ พันมาอีกรอบหนึ่งให้ได้จำนวน2เส้นนะครับ ให้ได้ลวด2เส้นนะครับ พันมานะครับ พันมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็บิดอีกนะครับ บิดทีนี้บิด เป็นเกลียวเลยนะครับ บิดเป็นเกลียวเลย แล้วเราก็ใช้ คีมนะครับ ตัดออกนะครับ ใช้คีมตัดออก นะครับ โอเคนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ถอดออกจาก วงท่อนะครับ เราก็จะได้ วงลวด2วงติดกันนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ ชิ้นถัดไปนะครับ เราก็จะมีขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็ก ตัวขนาดเล็กนี้นะครับ คุณครูก็จะใช้ท่อ ฝาขวดน้ำนะครับ ฝาขวดน้ำจะมี เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่3เซนนะครับ3เซนติเมตรนะครับ เราก็จะใช้ ฝาขวดน้ำนะครับ เป็นตัวยึดนะครับ เป็นตัว โครงสร้างนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ลวดพันเหมือนเดิมนะครับ พันเหมือนเดิม แล้วก็ บิดเหมือนเดิมนะครับ ใช้ลวดพัน นะครับ พันแล้วก็บิดเหมือนเดิมนะครับ บิดปึ๊บ1ครั้งแล้วเราก็หมุนไปอีกนะครับ1รอบให้ได้จำนวนลวด2เส้นเหมือนเดิมนะครับ ให้ได้จำนวนลวด2เส้นเหมือนเดิมนะครับ พอได้2เส้นเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็บิดเป็นเกลียวเลยนะครับ เพื่อที่จะล็อกให้มันอยู่นะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ถอดออกครับ ถอดออกเสร็จแล้วก็ใช้คีมนะครับ ตัดออกนะครับ คีมตัดออกเราก็จะได้ ลวดนะครับ2เส้นแล้วนะครับ ลวด2เส้นนะครับก็จะมี ขนาดใหญ่กับขนาดเล็กนะครับทีนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราจะทำยังไงต่อตัวลวดนี้นะครับเราก็จะ เอามาทำเป็นปีกผีเสื้อนะครับก็คือขนาดใหญ่จะเป็นปีกด้านบนขนาดเล็กจะเป็นปีกด้านล่างนะครับทีนี้พอเราได้สองลวดสองไซส์เสร็จแล้วให้เรา นำมากางออกนะครับเอาขนาด ใหญ่นะครับกางออกไปก่อนนะครับ กางออกไปก่อนนะครับกางออกปุ๊บเนี่ยได้ลักษณะนี้นะครับ กางออกได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วให้นักเรียนนะครับดัดโดยใช้2นิ้วนะครับประคองไว้นะครับประคองในลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้หัวแม่มือนะครับดันนะครับ ดันเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ลักษณะทรง ปีกผีเสื้อแล้วนะครับแล้วก็ดึงออกมาสักนิดนึงนะครับ ปึ๊บหาได้ปีกข้างหนึ่งและอีกข้างที่2ก็ทำเหมือนกันนะครับ ใช้2นิ้ว วางแล้วก็ใช้หัวแม่มือดันปึ๊บนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ลักษณะทรงปีกผีเสื้อเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาตรวจเช็คดูมาเช็คดูความเรียบร้อยนะครับว่า ลักษณะทรงปีกมันสมบูรณ์กันหรือยังสองข้างนะครับ มันมีลักษณะสมบูรณ์กันหรือยังเนี่ยดู มีลักษณะสมบูรณ์กันหรือยังใกล้เคียงกันหรือยังถ้าใกล้เคียงเสร็จแล้วนะครับก็คือ ให้นักเรียนพึงพอใจแล้วนักเรียนก็วางไว้ก่อนนะครับ วางไว้ก่อนแล้วก็ เนี่ยดัดลวดขึ้นไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับเนี่ยได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็วางไว้ก่อนเนาะ วางไว้ก่อนนะครับ นี้เราก็มาทำอันที่สองอันที่สองทำยังไง ทำเหมือนกันครับปีกล่างให้เรา แยกออกนะครับลวดสองข้างออก แล้วทีนี้ปีกล่างมันจะเป็นลักษณะยังไงมาดูวิธีการดัดปีกล่างกันนะครับวิธีการดัดปีกล่างนะครับเราก็จะใช้ นิ้วมือนะครับจับอย่างนี้แล้วก็ดึงเลยนะครับ ดึงเลยทั้งสองข้างจับแล้วก็ดึงนะครับแล้วก็เช็คดูว่า2อันสองข้างเท่ากันไหม นะครับ เท่ากันหรือเปล่าสองข้างนี้นะ ถ้ามันมีเท่ากันแล้วนะครับลักษณะทรงอะไรได้เรียบร้อยนะครับเท่ากันแล้วนะครับ เราก็จะ ถ้าเท่ากันแล้วปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็จะ วางไว้นะครับ วางไว้เสร็จปุ๊บเราลองมาประกอบดูซิ ระหว่างตัวเล็กปีกล่างกับปีกบนเมื่อมันประกอบกันแล้ว balance กันไหม โอเคสมบูรณ์นะครับทีนี้ พอเราได้โครงลวดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ไป นำโครงลวดตัวนี้นะครับไปทากาวแล้วก็ไปแปะกับผ้านะครับ ซึ่งวิธีการนะครับเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดูต่อไปนะครับ ทีนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นการ ทากาวนะครับ แล้วก็ ที่ลวดแล้วก็แปะลงไปบนผ้านะครับ เดี๋ยวครูจะ สาธิตให้ดูนะครับ วิธีการทากาวนะครับ เราก็จะ นำกาวลาเท็กซ์นะครับกาวลาเท็กซ์นะครับ แล้วก็ นำไม้หรือวัสดุอะไรก็แล้วแต่มาจิ้มกาวนะครับ แล้วให้นักเรียนนะครับ ทาลงไป ตรง ลวดนะครับ โดยทาด้านเดียวนะครับ เราจะทาลงไปบนลวดด้านเดียวนะครับ ให้นักเรียนทาไปเลยนะครับ ทา ไป ทาลงไปบนลวดนะครับ ทาลงไป นะครับ ทาให้ทั่วทั้งหมดเลยนะครับ ทาลงไปบนลวดให้ทั่วทั้งหมดเลยเนาะ ทาลงไปบนลวดนะครับเนี่ย ให้ทั่วทั้งหมดเลยเราจะทา ทั้งปีกทั้งสองข้างนะครับ ให้อยู่บนเส้นลวดนะครับ อย่าให้ไปแปะด้านข้างนะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้ชิ้นงานเราไม่สวยนะครับ ทาลงไปเลย นะครับ ปึ๊บ ทีนี้กาวที่ทานะครับ เราต้องให้มันพอเหมาะนะครับ ให้พอเหมาะนะครับ ให้พอดีนะครับ ปึ๊บนะครับ พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราทำยังไงต่อ นะครับมาดูเลย ก็คือเมื่อเราทากาวเสร็จแล้วนะครับ เราทากาวอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บให้นักเรียนนะครับนำ พลิกกลับนะครับ แล้วก็ไปวางลงบนผ้านะครับ วางลงไปบนผ้าปุ๊บอย่างนี้นะครับ เมื่อเราวางเสร็จปุ๊บให้เราใช้มือนะครับ กดลงนะครับ ใช้มือกดลงให้ติดกับผ้านะครับ ให้เส้นลวดเราที่ทากาวไว้ติดกับผ้า ทีนี้ที่เราเห็นนะครับ จะเห็นเป็นกาวนะครับเลอะๆตรงนี้ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะลูก เพราะว่าพอเวลาเราปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งแล้วนะครับ กาวตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ เพราะว่ากาวลาเท็กซ์ตัวนี้เมื่อมันแห้งจะมีคุณสมบัติเป็นสีใสนะครับ มันก็จะช่วยให้ผ้าเราติดนะครับ ก็คือ2อันนะครับ ปีกบนแล้วก็ปีกล่างเราจะทำลักษณะเดียวกันนะครับ ทำเสร็จปุ๊บเราก็จะวางลงไปอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เรามาดูขั้นตอนกันต่อไปเลยครับ ว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ แต่ว่าตัวนี้เราจะต้องผึ่งไว้ให้แห้งก่อนนะครับทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะครับคุณครูก็จะเก็บก่อนนะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูวิธีการนะครับ ทำตัวผีเสื้อนะครับ ว่าจะมีวิธีการยังไงนะครับ มาดูกันเลยครับว่ามีวิธีการยังไง ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องนำลวดนะครับ มาตัดขนาดนะครับ ลวดสีทองมาตัดขนาดความยาวโดยประมาณ 6 นิ้วนะครับ โดยประมาณ 6 นิ้วนะครับ แล้วให้นักเรียนนะครับ ใช้คีมปากจิ้งจกนะครับ จับตรงปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ ทั้งสองเส้นเลยนะครับ แล้วก็พับนะครับ เข้าไปหาตัวลวดนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บให้เราใช้ปากจิ้งจกนี้บีบสักนิดนึงนะครับ บีบนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันแบนนะครับ แล้วก็ ให้นักเรียนนะครับ เอาลูกปัดนะครับ เม็ดใหญ่ เม็ดเล็ก เม็ดใหญ่แล้วก็มี เม็ดยาวนะครับ คือให้เราใส่นะครับ เม็ดเล็กเข้าไปก่อนนะครับ ลูกปัดเม็ดเล็กเข้าไปก่อน3เม็ดนะครับ3เม็ด2แล้วก็3นะครับพอเราใส่ลูกปัด3เม็ดแล้วนะครับ แล้วต่อไปเราจะต้องใส่ ลูกปัด เม็ดยาวนะครับ หรือหยดน้ำนะครับอีก1เม็ดนะครับ แล้วก็ ต่อไปเราก็ใส่เม็ดใหญ่อีก1เม็ดนะครับ เพื่อเป็นหัวของผีเสื้อนะครับเมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วให้เราทำยังไงนะครับ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ให้เราแยกนะครับ แยกออกนะครับ แยกออกเสร็จปุ๊บแยกออกซ้ายขวานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราใช้ คีมปากจิ้งจกเลยนะครับม้วนนะครับ โดยเราจะทำเอาลวด2เส้นนี้เป็นตัวหนวดผีเสื้อนะครับ โดยใช้วิธีการ บิดนะครับ โดยใช้วิธีการดัดนะครับ ก็คือใช้คีมปากจิ้งจกบีบแล้วก็ เนี่ยนะครับ พันไปเลยนะครับ แล้วก็พันไปเลย เราอยากได้ทรงยังไงแล้วก็พันไป เนี่ย แล้วก็ปล่อยก็จะได้ ลักษณะประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราทำสองข้างเลยนะครับ บิด มานะครับ บิดมาเรื่อยๆนะครับ บิดมาบิดมาบิดมานะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็บีบเข้าไป นะครับ พอได้สองข้างหนวดผีเสื้อก็ได้ตัวผีเสื้อกับหนวดผีเสื้อแล้วนะครับ เนี่ย เป็นยังไงครับได้2ตัวแล้วนะครับ ทีนี้ส่วนนี้ที่มันหลวมๆนะครับเราก็จะใช้ปืนกาวนะครับ ในการติดไว้นะครับ ซึ่งอันนี้คือวิธีการขั้นตอนนะครับ ส่วน สำเร็จแล้วนะครับ ครูก็ทำมาไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็จะได้ เป็นตัวอย่างนี้นะครับ ขนาด นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวผีเสื้อเราได้เสร็จแล้วเนาะเราก็จะ วางไว้ก่อนนะครับ ตัวผีเสื้อวางไว้ก่อน ต่อไปนะครับ เรามาเช็คดูว่า อันนี้เราแห้งดีหรือยังนะครับ ถ้าตัวปีกผีเสื้อเราแห้งเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ใช้นะครับกรรไกรนะครับ ให้นักเรียนใช้กรรไกรนะครับ ตัดนะครับ ให้นักเรียนใช้กรรไกรตัดเล็มนะครับ เล็มตรงขอบเลยนะครับ เนี่ยตัดไปเลยตามขอบนะครับ ใช้กรรไกรตัดไปเลยครับตามขอบนะครับ ตัดผ้าออกให้หมดเลยนะครับ โดยเว้นระยะห่างสักนิดหนึ่งนะครับ อย่าเข้าไปใกล้ ตัว ลวดมากเกินไปนะครับเดี๋ยวจะทำให้ ดิ้นที่พันอยู่ที่ลวดขาดแล้วก็จะทำให้ชิ้นงานเราไม่สวยนะครับ ให้นักเรียนตัดไปเลยนะครับ ตัดไปเลยนะครับ โอเคเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะได้เป็นลักษณะ ปีกผีเสื้อเรียบร้อยนะครับ ปีกบนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาตัด ต่อไปนะครับ เราก็จะมาตัดปีกล่างกันนะครับ ปีกล่างก็ตัดไปเลยเหมือนกันนะครับ ตัดไปเลยนะครับ ตัดไปเลยนะครับ ให้ได้เกิดความสวยงามนะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ อย่าให้โดน นะครับ อย่าให้โดน ตัวดิ้นตัวนี้นะครับ ลวดดิ้นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ชิ้นงานเราไม่สวยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะ มาดูวิธีการประกอบเลยนะครับ ประกอบชิ้นงานนะครับ ว่า เราจะประกอบชิ้นงานยังไงนะครับ ก็คือเมื่อเราได้ ตัวนะครับ ตัวปีกบนปีกล่างแล้วนะครับ ก็จะมี เข็มกลัดนะครับ แล้วก็ ลวดอีกเส้นหนึ่งนะครับ ลวด สีแดงนี่แหละครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเศษผ้าเล็กๆชิ้นหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับแปะปิดเข็มหมุดนะครับ เรามาดูเลยวิธีการประกอบนะครับ ว่าจะประกอบยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องเอา ตัวปีกนี่นะครับก็คือให้นักเรียนพับนะครับ พับ ลวดตรงที่อยู่ด้านบนนี่ไป ตามลำตัวนะครับแล้วก็ใช้คีมตัด นะครับ คีมตัดออกนะครับ คีมตัดออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็นำตัว นะครับปีกล่างนะครับมาทำเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้ คีมนะครับ ตัดออกนะครับ ใช้คีมตัดออกนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้คีมปากจิ้งจกนะครับในการบีบนะครับบีบให้แบนนะครับ บีบให้แบนนะครับบีบให้แบน เสร็จปุ๊บนะครับ เรามาประกอบกันดูซิเป็นลักษณะยังไงนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะนำตัวนะครับปีกบนกับปีกล่างนี้นะครับมา ประกอบกันก่อนโดยเราจะใช้ปืนกาวนะครับ ปืนกาวนะครับครูก็จะ เอาปืนกาวนะครับยิงลงไปตรง ตัวนะครับ ตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ นำ ปีกนะครับล่างนะครับประกอบลงไปนะครับประกบลงไปแล้วเราก็เช็คดูนะครับ แล้วก็เช็คดูว่ามันสวยสมประกอบไหมนะครับ โอเคนะครับ ติดลงไป ติดลงไปปุ๊บโอเค ได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ ได้ลักษณะนี้แล้วเสร็จปุ๊บนะครับ เมื่อเราได้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรานะครับ นำนะครับพลิกกลับไปด้านหลังนะครับให้เราพลิกกลับไปด้านหลัง แล้วให้นักเรียนนะครับใช้ปืนกาวยิงลงไป ตรงกลางตรงนี้นะครับยิงลงไป แล้วใช้ เข็มกลัดนะครับ ติดลงไปตรงกลางนะครับ ติดลงไป คลายเข็มหมุดออกก่อนนะครับเข็มหมุดที่ใช้จะเป็นเข็มหมุดฐานแบนนะครับเนี่ยคลายออกเสร็จแล้วปุ๊บเราจะยิงซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาผ้านะครับประกบเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ผ้าชิ้นเล็กๆที่เราติดไว้นะครับประกบลงไปเพื่อให้มันมั่นคงถาวรนะครับ ประกบลงไปนะครับ โอเค นะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับให้เรา ติดเข็มกลัดไว้เหมือนเดิมแล้วก็พลิกกลับมาด้านหน้านะครับ พลิกกลับมาด้านหน้าทีนี้เรามาดูวิธีการใส่ตัวผีเสื้อนะครับก่อนอื่นที่เราจะใส่ตัวผีเสื้อนะครับให้เรานำลวดนะครับ ให้เรานำลวดนะครับมา ขดนะครับมาขดเป็นลักษณะ รูปทรงหยดน้ำอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ใช้ ปืนกาวแตะลงไปตรงปลายนิดๆนึงนะครับ แล้วก็ บีบให้ติดกันนะครับ บีบให้ติดกัน บีบให้ติดกันนะครับ บีบให้ติดกันนะครับ ปึ๊บ ก็จะมีขาวๆนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ใช้ ครีมตัดลวด ตัดออกไป นะครับ ใช้ครีมตัดลวดต่อไปก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ได้ลักษณะประมาณนี้ ทีนี้เราจะทำยังไงต่อนะครับ มาดูเลยนะครับ เราจะทำยังไงต่อนะครับ เราก็นำตัวนะครับ ปีกผีเสื้อที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ใช้กาวนะครับ ยิงลงไป ใช้ปืนกาวยิงลงไปนะครับ แล้วก็เอาตัวโครงนี้นะครับ แตะลงไปนะครับ ตัวโครงนี้แตะลงไป เสร็จแล้วนะครับ แตะลงไปเสร็จแล้ว ให้เรายิงกาวอีกทีหนึ่งนะครับ ยิงกาวลงไปอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำตัวผีเสื้อที่เราเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยมากดวางลงไปนะครับ มากดวางลงไปปุ๊บนะครับ รอแห้งนะครับ รอแห้ง กดวางลงไปรอแห้งนะครับ แล้วก็จัดทรงให้สวยงาม เราก็จะได้ตัวผีเสื้อแล้วนะครับ ตัวผีเสื้อ เราก็จะได้ตัวผีเสื้อที่สวยงามนะครับ ทีนี้พอเราได้ตัวผีเสื้อที่สวยงามเสร็จแล้วเราจะทำยังไงต่อนะครับ เรามาดูเลย เราจะต้องมาดัดนะครับ เนี่ยดัดรูปทรงปีกให้สวยงามนะครับ ดัดขึ้น ดัดลงนะครับ เพื่อจัดรูปทรง ให้ผีเสื้อเราดูมี ชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับ ดัดนิดนึง ถ้าเราจะปล่อยให้แบนเกิน มันก็จะดูไม่มีชีวิตชีวานะครับ ผีเสื้อเราก็จะดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ชิ้นงานสำเร็จนะครับ ก็คือเข็มกลัดผีเสื้อนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับเพื่อพลิกมาด้านหลัง ใช้งานได้จริงครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเข็มกลัดผีเสื้อนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถนำมาบรรจุ ในกล่องนะครับ แบบนี้ได้สวยๆได้นะครับ ก็จะเป็น ผีเสื้อนะครับจาก เศษผ้าไหมหรือผ้าสีต่างๆนะครับ